ฉะนั้นภิกษุต้องอาบัติใดๆพึงปฏิบัติให้ถูกต้องตามในอาบัตินั้นๆทีเดียว เพราะว่าภิกษุเมื่อปฏิบัติอย่างนั้นย่อมอาจบรรลุแม้มรรคผลได้แท้ จริงอย่างนั้นพระศาสดาเมื่อเสด็จเที่ยวจาริกไปในแคว้นโกศล ทอดพระเนตรเห็นต้นไม้ที่มีโพรงไม้ในระหว่างทางถูกเพลิงไหม้แล้ว มีประสงค์จะทรงแสดงธรรมเปรียบด้วยกองเพลิง ประทับนั่งที่โคนไม้ต้นหนึ่งแล้ว แสดงอัคคิคันธโมทสูตรในสัตตกานิบาตอังคุตตรนิกายโดยในว่า ภิกษุทั้งหลายเห็นกองเพลิงใหญ่โน้นหรือไม่ ภิกษุสามเหล่า ก็ในอรรถกถา เอกเอกนิบาต อังคุตตรนิกาย ที่พระพุทธเจ้าตรัส ไว้ ใน นั้นในจตุปริสุทธิศีลปฏิโมกขสังวรศีลย่อมบริสุทธิ์ เมื่อภิกษุต้องอาบัติอะไรอะไร ปฏิโมกขสังวรศีลนั้นย่อมชื่อว่า อันนำมาซึ่งโลกุตตรสุข ดุจศีลของพระปทานิกเถระ ดังได้สดับมามีงูพิษร้ายกัดพระเถระผู้กำลังสดับ อริยวังสปฏิปทาอยู่ในเรือนที่ทำด้วย ความเพียรใกล้ต้นกนิกา <coughs> ในขันธเป เปรวิหารพระเถระแม้ทราบแล้วก็ยังจิตผ่องใส นั่งฟังธรรมอย่างเดียวกำลังแห่งพิษได้กล้าแล้ว ท่านพิจารณาศีลตั้งแต่มณฑลที่อุปสมบทมาทำปิติให้เกิดขึ้น เรามีศีลบริสุทธิ์แล้วพิษกลับหายเข้าไปสู่ปฐพีพร้อมด้วยจิตตุบาท พระเถระได้เอกคตาจิตเจริญวิปัสสนาและบรรลุพระอรหันต์ในที่นั้นเอง เรื่องปัฏฐานิยเถระมาในอรรถกถา เสวสูตรเป็นต้น